ตะกี้ขาตั้งกล้องล้มไปนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดจอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดจอนะครับนี่ครับ แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับผม นี่ครับเราก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ที่เสียบปลั๊กไฟไปแล้วเอาครับดังเสียงดีเลย์ดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับ <coughs> อาการเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ มาอยู่ที่ AV นะครับ มาอยู่ที่ AV นะครับ เริ่มแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะเป็นอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ AV เริ่มแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะครับแล้วก็ดับนะครับภาพค้างนะครับ นี่ครับเป็นสโนว์แบบนี้ครับ นี่ครับอาการเสียนะครับ นี่ครับเป็นสโนว์ค้างเลยนะครับผมไม่วิ่งเลยสโนว์นะครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพกันหน่อยนะครับผม เราจะ กดไปเป็น AV นะครับ เราจะลองดู AV กันหน่อย นะครับผม นี่ครับนี่ครับ อาการเสียเดิมเนี่ยคือเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับดูได้พักหนึ่งแล้วเป็นแบบนี้เลย นะครับสโนว์ค้างนะครับผม ยังแก้ไม่หายนะครับ ยังแก้ไม่หายนะครับนี่อาการเดิมเลยนะครับผม อาการเดิมยังอยู่นะครับ เราเปลี่ยนไปหลายตัวปกติมันอุ้ยดังอ้าวพังแตก โอ้โหขวดทินเนอร์เรากระจายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะปิดใหม่นะครับ เราเปิดใหม่คิงครับ อาการสโนว์ค้างยังไม่หายนะครับ เราต้องรีบเปลี่ยนช่องไปให้มันเป็น AV นะครับ เป็น AV นะครับ เลือกมาเป็น AV ก่อนนะครับ นี่นะครับ เลือกมาเป็น AV Sound นะครับโอ้ ลำบากมากเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ วันนี้ไม่หายนะครับ นะครับ ทีวี บวก เลื่อนลงมา โอ้โห เมื่อยมากเลยครับผม โอ้เดี๋ยวนะครับผม โอ้ลำบากมากเลยครับ เดี๋ยวนะครับ Enter นะครับผม ต้องกดเป็น AV ก่อนปกติภาพจะดับไปแล้วนะครับผม ภาพจะดับไปแล้วนะครับผม การแก้ไขเบื้องต้นนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะครับผม รีโมทก็ไม่มีนะครับมี AV1 นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ ปึ๊บ AV1 แล้วก็ กดไม่ เดี๋ยวนะครับ กดเข้าไป บวกเข้าไปเป็น AV แล้วก็ เมนูเข้าไป บวกเข้าไป กดเลื่อนลงมา เลื่อนโอ้ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ลำบากมากเลยครับผมจะขอตั้งกล้องก่อน